สี่ตัวนี้นะครับ
นี่ของน้องคมนะครับ
รัวรัว
เอาตัวแรกมาก่อน สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับพบกับพวกเราครับ AI FREESTYLE นะครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบดอยเต่านะครับ กับงานตีเหยื่อปลอมนะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องเทพนะครับเทพที่คนก็พอนะครับ มากับโปรหนุ่มกับน้องคมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ดูยัน
นี่ครับอุปกรณ์ที่เรามีนะครับเหยื่อตอนนี้
ที่มีนะ
กติกาของเราคือ เลือกเหยื่อได้แค่สี่ตัวนะครับ อย่างชนิดละตัวนะครับ เนี่ยเหยื่อยางได้คนละตัว แล้วก็เหยื่อตีจิบนะครับเหยื่อลิ้นนะครับ
นี่ครับเหยื่อลิ้น
คนละตัวนะครับป๊อปคนละตัวใบพัดคนละตัว นะครับ ก็ทั้งหมด สี่ตัวนะครับคนละตัว
ว้า เอาตัวไหนดีวะโอ้โห
อ่ะ เลือก
หนึ่ง
โอ้ย
โอ้โห
สอง
อ่ะผมเลือกก่อน
เอาเอาเอา เอา
สาม
สุดน้องเอา
แล้วก็อย่างเหรอ
นี่ไงนี่ไงเอาไหน
ใบพัดใบพัดแล้วแต่เลย
สี่
นี่นะครับ
อ่ะสี่ตัวนี้นะครับ
นี่ของน้องคมนะครับเราจะใช้เหยื่อสี่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ
ผม สถิติแชมป์ปลารวมเก่านะครับ
อ่ะพี่หนุ่มตัวไหน โอ้ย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 อ้าวไปใส่ขอเองนะครับ
ตัวนี้ก่อน โอ้ยเอ้ย
<laughs> ไม่มีขอ
ไม่ต้องขอก็ได้ เอานี่เอานี่เลยอย่างนี้เลย
เออ
มันไม่ได้เลือกแล้ว
เออ
เออ กี่ตัวสี่
สีเขียวสีเขียวขอได้ไหม
ขาดนะขาดนะ
สีเขียวขอได้ไหม
ฮะ
สีเขียวขอได้ไหมสีเขียวขอได้ไหม
โอ้ เออนี่ได้
ใบพัดสีเขียวขอได้ไหม
อะไรวะ
โอ้ อยากได้สีเขียวครับผม
พี่ขอต่อหน้าต่อตา
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ยืมเอา
ยึดเลยครับ
โอ้
ยึดนะครับ
เอาวะ
ตัวนี้ผมเอานะครับ
เอานี่ อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า
โอเค
เออ
อ่ะครบยัง
ครบครบ
ไหนดูดูด้วยมือ
นี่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 สี่ตัวพอ
โอเค มาของผมผมเอาตัวนี้นะครับหนึ่งตัว
เออ ไอ้นี่สำรองนะครับอันนี้สำรอง
อันนี้สองตัว อันนี้หนึ่งตัว
มันขาดบ่อย
นี่ตะขอของมันนะครับ อันนี้อ่ะนี่ครับของผม ชุดนี้นะครับ ส่วนลอกนะครับลอกกับคัน นี่ครับ คันก็จะเป็น บ้านๆทั่วไปครับลอกนี่เราก็ สั่งซื้อมาถูกๆนะครับ
import import นะครับ
สามร้อยกว่าบาทครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับตัวประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ
สามร้อยห้าสิบบาทครับสามตัวหนึ่งพันหนึ่งพันบาทถ้วน
ครับ นั่นแหละสามตัวพันนะครับประมาณนั้น
นะครับ คันก็ตามอัธยาศัยนะครับ
ครับพันคันก็หยิบเอาแถวแถวบ้านนะครับ
แล้วก็ เบ็ดไม่ต้องเทพเทพที่คนก็พอ
นี่ครับ
อ่า
เฮ้ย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 ทำไรอะ
ใส่ผู้ใส่ผู้ใส่ผู้โย
เร็ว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 ไปไปไปปลาจีบแล้วเร็วเร็ว
หาขอสิครับ ผู้มีไหน
ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะเตรียมของลงเรือกันแล้ว
ซื้อนะฮะห้องฮะพี่
มีสิ่งมีชีวิตเลยนะ
อืม
ตุ้มนะ เนี่ยผมมีสิ่งมีชีวิตเดียว ออกแล้วน้ำตาเลยอะ หลักสวยว่ะ หลอกตอนล้ำอ่ะ ต้นดินอันน่ะ มันจะได้ ออกไปได้
หมายจัดหมอเนาะ
ไม่ไปเยอะเลย อืม
จี้อย่างหมูน่ะ
บอกหมดทางห้อง อืม
Easy skipping
ตีกันนี้เนาะ ว้ายเกิน
แล้วก็
มันโดนเว้ย ไอ้ไอ้
ไปแล้ว
ปล่อยแล้ว เหยื่อตายแล้วเสือ
ไปไป เนี่ยก็มาได้อ่ะขึ้นแล้วอ่ะ ลากมาเป็น
เหยื่อตายเลยเนาะ ตบอ่ะ มันก็ต้องขึ้นน้ำเว้ยๆอ่ะ
ใกล้เลย
ยัดเลยฮะ เนี่ยมันโดนนี่ใด บอกสะโดเนี่ย
ใจเย็น ใจเย็นเย็น อ้าวโอ้ยสได้
เปื่อยไอ้ป๊อกฟังมันเปื่อย
เปื่อยมึง เอา gripper ดีดี
ไม่ได้
gripper ด้วยกันดี
ไข่กิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยองก่อน กับเดี๋ยวไปใกล้กูชิบหายเหี้ย
ครบหาไหลหาแต่แต่กัน
ซุปเอาเลยล่ะ
เออ ลงไปไปจากกอหยอกเลยว่ะ
มันเป็นไอตัวที่อยู่ในโคกฮะ
มันอยู่ในโคน
ไอตัวตะเกีย รอบตีเนี่ย
เออเศร้าไง โอ้ยเหี้ยเอาไหนมันรุดป่ะ ดีๆ
นี่ครับ ตัวนี้
เออวะแล้วก็โอ้
ล็อกดีๆอ่าโชฟี่ของมันเลย
ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากลับมาต้อง ต้องวางต้องวางมันหมุนหมุน
ไม่สะบัดตัว นี่ครับ
มาแล้ว
พี่หนุ่มได้แตกแล้วครับพี่หนุ่มแตกแล้วครับผม
มาแล้วโอ้เวลาต้องมาแล้ว
ได้เวลาแล้วครับตัวนี้ก็ประมาณ
เวลา
เกือบเกือบสองครับ
หมดหมดครับ
เสียองค์กะเงาอะ
เอายังไงออกครับตอนนี้ครับ
มิดคอครับตัวนี้ครับผม ทุลักทุเลนะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ช็อตนะครับทุลักทุเลหน่อย
แล้วก็ตีอ่ะโอ้โห
เอาหมูผูกไฟไว้ละโดนมาโดนก็ว่ากันที่หลัง
ปวดแขนละ รอเราห้องป่ะโอ้ยเดี๋ยว
เอา
โอ้ย
เอาไว้หาไว้จะซวยแล้วไง
อย่างวะเป็นที่อะไรวะเนี่ย
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับตัวที่สามครับของพี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มโดนอีกแล้วนะครับตัวที่สามครับตัวนี้ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับ
เออ
ตัวนี้น่าจะเป็นโทฟี่ของวันนี้เลยนะครับ ใจเย็นใจเย็น เย็นนะครับ ไม่
อะไร
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่านะเว้ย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 
เฮ้ยไงไง
ชุลมุนครับเมื่อกี้เหยื่อติดต่อนะครับ
เอาแล้ว
พี่หนุ่มแอบตีอยู่คนเดียวนะครับ โอ้โห
มันมาซุดเนอะมันมาซุดเนอะ
จับไว้โชว์หน่อยจ้า
กิปเปอร์เข้ามาซุดเนอะ
ไปแล้วครับ
กิปเปอร์เข้ามาซุดนะ
ตัวตัวครับ
โอ้ยตัวนี้สามโล สองสามโลอะตัวเนี้ย
อืมสามเนี้ย
โอ้มันใหญ่ แจ๋ว
เกิน
ไปเก็บเก็บปลา
จัดการ
โอ้โหแจ๋วว่ะ นี่ครับตัวแรกของผมนะครับ ลูกเจี๊ยบนะครับ
นี่นะ โอ
ปลาตัว้แรกของวันนะครับโอ้โห
ป่าของเขาตั้งเหนือของหลันบัดตานะครับเนี่ย ครบเตือบเดียว
ดู
ทั้งวันบอกเลยบอกเขาเลยทั้งวัน
ตัวเดียวครับผม นี่ของผมนะครับ
เฮ้ยโอ้
ห้าเจ็ดนะครับ
เอ้ยอันนี้มันเกินกิโลดีกว่า
ไปถึง ไปถึงหกขีดนะครับมันอาจจะเคยหกขีดก็ได้ครับแต่มันน้ำหนักมันหายครับ
ดูนะดูนะดูเนี่ยเนี่ย ดูอยากไม่อยากมาตกเลย
สามตัวนี้เป็นของพี่หนุ่มนะครับ นี่ครับ
ตกเลย
ความได้คุยมงเลยนะครับ
เดี๋ยวดูดูดู
เอาตัวแรกมาก่อน ตัวเล็กมาก่อน
อันนี้เล็กเหรอเนี่ยโอ
เฮ้ย้ตัวเล็กของผมเปล่า ดู
ดูเล็กนะดูเล็ก
ดูเขาไซส์อ่ะ
โอ้โห
ครับ
นะน้ำหนักน้ำหนัก
ห้าศูนย์
ฮะ
ห้าศูนย์
โอ้โหนี่ต้องมีเจ็ดแล้วแหละ
ห้าศูนย์
เจ็ดเลยแหละ
ห้าศูนย์
อืม โอ้โห
เจ็ดศูนย์ครับ
เต็มเข็มอ่ะ
โอ้โหศูนย์เจ็ดศูนย์ครับตัวนี้ อ่ะตัวนะครับ
มา
ตัวที่สองนะครับของพี่หนุ่มนะครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้ตัว
เมื่อวานมันฮอตนะครับ เออ
เนี่ยเขาเรียกอะไร ชุบมือเปิบ
อันนี้ตัวชุ่มมือเปิดแล้วครับ ตี แอบปลาของน้องคมนะครับ
ชุบมือเปิบ ยีไม่โดนครับ
น้องคมตี
ย้ำเข้าไปครับ
ไปปุ๊บปลากัดนะครับ ปลาไล่กัดปุ๊บพี่หนุ่มตีสวนทันทีนะครับ นี่ขโมยซีนนะครับตัวนี้ขโมยซีน
โอ้โห โลเก้าเฮ้ย
โอ้โห หนึ่งเก้าศูนย์นะครับตัวนี้ครับไม่ธรรมดา
อะไรไม่ใช่โลเก้า
ไม่ธรรมดาครับดูตัวต่อไปนะครับใหญ่กว่านี้นะครับ เราได้กันทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวนี้เป็นโทฟี่ของเมื่อวานนะครับ ใหญ่จริงนะครับ เราไม่ต้องดัดครับตัวนี้วางไปเลยก็ได้ครับมันใหญ่เกินไปมันแข็งครับ
โอ้ ไม่ไหวครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เสียโอ้ถึงเว้ย
ไปนะครับ สาม หกสามครับตัวนี้ สามหกสามครับ นี่ครับเป็นฝีมือของเราทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นี่ครับจากอุปกรณ์ถูกๆครับกะโหลกกะลานะครับ
สโลแกนไง สโลแกนอะ
อุปกรณ์ไม่ต้องเทพครับเทพที่คนก็พอนะครับนี่ครับ เป็นไงครับพี่หนุ่มให้ความเห็นนะครับ
โอเคนะ
นี่
มันคนเทพอยู่แล้วนะ
คน <laughs> คนมันเทพ
โต โต
ไปแล้วครับผม ไปเจอกันครับ
หลักสวยว่ะ